เอาขอเสียงกรี๊ดอีกสักที อันน้ำใจไมตรีพระคุณนี้ไม่มีลืม จากลิเกลูกหลานศรรักเพชรวิเชียรนะครับ ก็ในการสรรสร้างของพระเอกลูกชาย พระเอกน้องต้อมทางทองเพชรวิเชียร พี่ชายของน้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียร ขอบพระคุณนะครับที่ เป็นกำลังใจ ให้กับน้องนุ่นด้วยความรักด้วยความเมตตานะครับ
มานะครับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับออกมารำนะครับท่านผู้ชม ออกฉากแรกก็รำสวยงามนะ นี่พี่หมูยิง ถ่ายรูปรัวๆเลยครับแล้วก็ ตั้งกล้องไว้นะฮะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ FC มาเชียร์เยอะมากเลยครับ
ช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจ นะครับให้กับศิลปิน ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ จะได้ก้าวเข้าสู่โลกศิลปินที่สดใสและก็งดงาม
รำเสร็จแล้วนะครับกำลังจะขึ้นไปบนบัลลังก์นะฮะท่านผู้ชม
และขอฝากไว้ด้วยนี่คือหลานสาวอีกท่านหนึ่งนะครับ
เวทีใหญ่ดี อลังการดีครับ
พบกับแก้วขวัญนะหลานสาวพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนก
วงกลม โลกกว้าง ผิดถูก มีทั้งสุข มีทั้ง ทุกข์ สองอย่างนี้ถูกแน่แท้ สิ่ง เร่ร่อน บนโลก สุดหยิบยก มา บรรยายสิ่ง ที่ แน่นอน ประจำกาย คือเกิด แล้ว ตายเจ็บแก่ ผลสุดท้ายตายทุกคน จะรวยหรือจน อย่าแค่
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับให้กับน้องนุ่นเนตรชนกนะ
ครับ ร้องเสียงหวานมากครับ สไตล์น้องนุ่นเนตรชนกเลยครับเสียงกรี๊ดสนั่นเลยครับวันนี้ FC แบบ โอ้มาแน่นบ้านนุ่นนี่เต็มไปหมดเลยครับ FC ชาวสมุทรสาครเยอะมากๆเลยครับ
เมื่อคืนหนูฝัน กันไปว่า หนูเป็นแม่ค้าขายหอย มีคนอุดหนุนฉันเป็นราย เขาชมว่าหอยฉันดี หอยกลางหอยเล็กไอ้ฉันก็ขาย แต่อีหอยตัวใหญ่แถมฟรีแถมฟรี
โอ้โหใจถึง
จ๋า มาถึงที่เนี่ยต้องขายหอยซะแล้วแหละ
กราบสวัสดีนะคะพี่ๆแม่ๆนะคะชาว วัดกระซ้าขาว
ค่ะ
นะคะเขตบ้านใกล้เรือนเคียงชาวสมุทรสาครทุกคนแต่ขออนุญาต รับรางวัลสักครู่นะคะ
น้องนุ่นมารับรางวัลแล้วครับ
ขออนุญาตสักครู่นะครับให้
นี่ มาใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปชัดๆเนี่ย
น้องนุ่นเนตรชนก นะครับเพชรวิเชียรนะครับ ก็
ค่ะ
โอ้แสงเปลี่ยน
กำลังสรรสร้างนะครับทีมงานให้กับพี่ชาย กับพ่อนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวโคราช
เนี่ย มีทั้งบ้านนุ่นเนตรแล้วก็โอ้ยนี่มา
นะครับ และตอนนี้ก็นะครับก็ได้มีโอกาส
เจ้าภาพครับคนซ้ายนะนี่
นะครับได้ร่วมกับทีมงานของรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
แม่ โอ้ของ หลายคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ควั
ก็ช่วยกันนะครับ
กอย่างเดียวเลยเมื่อคืนนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็ตามถ้า
เนี่ยน้องนุ่นไปแล้ว
มีลิเกไปทำการแสดงก็ช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฝากไว้นะครับ
ปะโถ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีกราบสวัสดีทุกๆคนแล้วก็ชาวไลฟ์สดนะคะ
ชาวไลฟ์สดด้วย ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
นานๆทีนะคะจะมาหนูอยากจะไปกราบแทบเท้าทุกๆท่านเลยนะคะแต่เกรงกลัวว่า จะสลบตีนไหนก็ไม่รู้
พี่
ทำไมล่ะจ๊ะ
ฉันต้องขอบคุณพี่นะเพราะชีวิตฉันรำพึงเกิดมาไร้ซึ่งพ่อขาดแม่แต่ฉันก็ยังเหลือพี่ชายกับเขาอยู่อีกคนหนึ่ง ชื่อว่าพี่ป้อ
ลืมแน่นอน
ตะปอมาแล้ว
เอาเห็นไหมเขารู้จักนะพี่ชายเราเนี่ยชื่อเสียงไม่ธรรมดานะ
อะไร ไม่ธรรมดานะสิ
แต่ว่าพี่ป้อเนี่ยนะไม่เคยกลับมาบ้านมาให้ฉันเห็นหน้าเลย
จริงด้วย
วันวันเอาแต่เที่ยวฉันก็เหมือนตัวคนเดียวอยู่แล้วและทุกวันน่ะพี่เนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนฉันช่วยฉันเก็บผักเอาไว้ไปขายที่ตลาดคนเราเน่ะเนาะเลือก เกิดไม่ได้นะพี่
ใช่
เราเกิดมาจนเราก็ต้องสู้ดิ้นรนทำงานต่อไป
ลองคิดดูสิ ถ้าหากว่าไม่มีพี่อ่ะ มีแต่พี่ป้อเองจะโตถึงขนาดนี้เหรอลำพึง
ก็นั่นนะสิเอาละเราไม่พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราออกไปที่ตลาด
จะไปตลาดเหรอ
ก็ใช่นะสิวันนี้ฉันอนุญาตให้พี่หยุดงานวันหนึ่ง
จริงเหรอ แล้วมีตังค์ให้พี่ไปเที่ยวตลาดหรือเปล่า ไปเลยเราไปด้วยกัน
สุขพิรมชื่นชมทั้งหญิงชาย นอนสุขใจ เนื้อนายที่ยืนนั่ง มาในยามค่ำคืนชื่นใจจัง โปรดเคียงข้างรับฟังเป็นรัก บอกคุณนุ่นเนตรชนกใน สุขสดใส น้ำใจ รักไม่หวั่น สุขอุราเมตตา และการุณ ขอบพระคุณน้ำใจ ไม่มี ลาลาลา
นะท่านผู้ชมก็ ฉากแรกก็เปิดด้วยการร้องเพลงนะครับน้องนุ่นร้องเพลงเสียงดีนะ เดี๋ยวมาดูฉากฮาฮา นี่เป็นฉากเปิดนะครับ
ให้ แฟนๆร่ำรวยและสวยหล่อ อยากจะคุยทุกคน ทั้งแฟนคลับ แน่ชนกน้องพนมก้มกราบ สุดแสนซาบซึ้งใจ ไมตรี ฝากเอ็นดูนุ่นด้วยช่วยผลักดัน อย่าลืมกันช่วยบอก นะน้องพี่ แน่ชนกขอ ให้ ท่านโชคดี จะไม่ลืม FC มีพระคุณ
ท่านผู้ชมเสียงดนตรีเป็นปี่พาทย์ วันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ จะเป็นกลองชุดนะฮะแล้วก็ระนาดนะครับ แล้วก็มีกลองชุดนะฮะที่ตีตุ๊ดๆนะ ขอจบคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปออกเปิดฉากนะครับ